สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ครับพาเพื่อนๆมาเดินดูบรรยากาศงานประกวดพระเครื่องนะครับ วันนี้มาอยู่ที่งานประกวดพระเครื่องที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ในคลิปนี้เป็นบรรยากาศวันศุกร์ครับวันก่อนเริ่มงานครับมีแผงโต๊ะแดงแผงจรยุทธ์มาวางกันเต็มนะครับ วันนี้หน้าพระหลากหลายมากครับผมนะครับ วันนี้จะมีอะไรหรือเปล่าเพื่อนๆขอติดตามนะครับ ผมเดินมาสักพักนะครับ ก็มาเจอกับแผงแผงนี้ครับเป็นแผงที่อาจารย์เขาบอกว่าเพิ่งเหมามาใหม่นะครับ เหมามายกตู้นี้ครับผมเหมามา สองแสนกว่าบาทนะครับตู้นี้เหมามา สองแสนกว่าบาท ก็หน้าพระหลากหลายมากครับราคามีราคาหลายองค์เลยครับมาเจอกับพระกิ่งองค์นี้ครับเป็นพระกิ่งที่อาจารย์เขาไม่รู้ที่นะครับ แต่ว่าอาจารย์เปิดไว้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม อ่าผมก็เลยบอกอาจารย์ไปว่าเป็นพระกิ่งศรีสักยมุนีครับวัดสุทัศน์ปี สองห้าหนึ่งหกสร้างด้วยเนื้อนวโลหะนะครับ ก็อาจารย์เลยลงมาให้นะครับ แต่ว่าจะจบกันที่เท่าไหร่ครับเพื่อนๆขอติดตามนะครับ
นะครับอันนี้ อาจารย์เน็ตผมเท่าไหร่นะกี้นี้
สามหมื่นห้า เฮ้ยไม่ใช่ นี่อะไร
พระกิ่งครับศรีกยามุนีเน็ตเท่าไหร่นะห้าพันเนาะ
หก ห้าพันห้าพันห้าพัน
โอเคครับห้าพันบาทนะครับ
อ่า
ครับขอบคุณมากครับ สามสัญญาขอบคุณมากครับ
ครับผม
นับตังค์นะขอบคุณมากครับ
นี่นะครับก็จบราคามาที่ ห้าพัน บาทนะครับกับพระกิ่งศรีสักยมุนีวัดสุทัศน์ปี สองห้าหนึ่งหก นะครับเนื้อนวะเข้มๆเต็มสูตรครับหมายเลข หกสิบสี่ สวยๆเลยครับแบบนี้